สวัสดีครับ ฟาร์ม เกษตรครับ วันนี้ผมได้มาอยู่ที่ตำบลนาอินครับ อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ครับ วันนี้ผมพามาชม งัวนะครับ ก็ถือว่าเป็นงัวฝูงใหญ่ครับ เดี๋ยว เข้าไปสอบถามกับเจ้าของนะครับว่า ดูแล้วก็เป็นฝูงใหญ่ครับ ลองเข้าไปพูดคุยกับ คุณลุงดูครับ นี่ครับก็จะเห็นงัวนะครับ งัวถือว่าเป็นฝูงใหญ่ แล้วก็ถือว่าเยอะครับ เนี่ย มีทั้งสีขาวสีแดงนะครับ เดี๋ยว เข้าไปสอบถามคุณลุง สวัสดีครับลุงครับ ครับ คุณลุงชื่อลุงสำเร็จเนาะ ครับ ก็ เลี้ยงงัวในฝูงของเรานะครับ มีทั้งหมดกี่ตัว
ตอนนี้ก็ประมาณ 90ใช่ไหมครับ
ตอนนี้นะครับ
ครับ
อยู่ประมาณ90ตัว
ครับ
ที่เลี้ยงอยู่
ครับ
จะรู้ไหมครับแม่ที่อยู่ในฝูงเรามีเท่าไหร่
แม่ก็ประมาณวันนั้นนับ
นี่ครับ
งัวที่จะเป็นแม่รุ่นนี้นะมัน
ครับที่จะเป็นแม่ทั้งแม่สาวแม่ใหญ่เลยครับ
วันนั้นนับได้60
โอ้แม่60ตัว
ครับ
60ตัวนี่ถ้าพูดถึงว่า ตกลูกต่อปี ได้ลูกปีหนึ่งเท่าไหร่ปีแบบปีเนี้ยอย่างปีนี้ได้กี่ลูกครับ
25ครับ
ปีนี้ได้25ลูก
ครับ
โอ้ ได้25ตัวเลยครับเราเริ่มแรกเดิมที
ครับ
เรานำมาจากที่ไหน
ก็
เริ่มแรกที่เลี้ยงฮะ
ตลาดนัดแล้วครับ
อ๋อไปซื้อตามตลาดเข้ามา
ครับ
แล้วก็เข้ามาขยายพันธุ์เรื่อย
ครับ
แล้วคุณลุงเลี้ยงมากี่ปีแล้วครับทั้งหมด
33 ปีแล้วเนาะ
33ปี
ครับ
โอ้เลี้ยงมานานแล้วเนาะ
เพราะทีนี้มัน ครับ
ก
จากงัว12ตัวแล้วครับ
็ งัวตัวแรกมีแค่ 12ตัว
ครับครับ 12ตัวครับ4 แม่
แล้วก็ 4แม่แล้วก็เพิ่ม
ครับ ไม่มีซื้อเพิ่มครับ
เป็นยังไงฮะ
ที่ซื้อเพิ่มนี่ก็ตังของเขานี่แหละไม่มี
อ๋อคือเริ่มแรกเดิมทีมีแค่12แม่
ครับ
แล้วเราก็ขยาย
4แม่ 12 ตัว
อ๋อ4 แม่ 12ตัว
ครับ
แล้วเราขยายออกมาเรื่อย
เขาก็ขยายเขา
ๆทับออกมาขยายพันธุ์มากันมาเรื่อยๆจนมาถึงทุกวันนี้เนาะเกือบร้อยครับเนี่ยครับ
ครับครับ ครับ โอ้ยมันไปถึง160แล้ว
โอ้เคยสูงสุดได้160ตัว
ครับขายไป80เหลือ80
เอาทำไมขายไปเหลือครึ่งประมาณเกือบครึ่งเลย
ก็ไม่ไหว
อ๋อแล้วคือร่างกายเราเริ่มแก่ตัวขึ้น
เรา มันไงเราเลี้ยงดูก็ไม่ไหวไล่ก็ยากอะไรไปแบบนั้นครับ
เมื่อก่อนเลี้ยงแบบไหนครับไล่ทุ่ง
ก็ไล่ทุ่งเหมือนกัน
ไปตามตีนเขาขึ้นเขาไปอย่างเงี้ยครับ
ไปตามทุ่งไปอยู่บน ไปปล่อยมันเข่าอยู่12 11 ปีครับ
ปล่อยไว้บนเขา
ครับก็ไปถ้าเขานั่นแหละเราก็ไปนอนอยู่นู่น
แล้วนอนนะครับนอน
เขาก็นอนเที่ยวนอนไป
อ๋อเราก็ต้องไปเฝ้า
เราก็ไป ยกห้างยกอะไรอยู่นู่นก็ ดูไปเที่ยวดูไป
แล้วทีนี้คือเราเริ่มมีอายุมากขึ้นแก่ตัวมากขึ้น
ครับครับ
ก็เลยกลับมาเลี้ยงอยู่พื้นที่ราบนี่เรา
ที่ราบ แล้วก็เขามีไอ การเกษตรมั่งปลูกมันมั่งปลูกยางมั่งก็เป็นการรบกวนกัน
อ๋อ เป็นรบกวนเนาะดูแลยาก
ครับดูแลยาก
ครับแล้วพ่อพันธุ์คุมฝูงมีกี่ตัวครับ
สองตัวครับ
พ่อพันธุ์คุมฝูงอะนะ
ครับ
อ๋อมีสองตัวเป็นพ่ออะไรครับ หรือเป็นพ่อลูกกระทบ
บามันครับ
อ๋อเป็นลูกกระทบ
ลูกกระทบ ครับครับ
แต่ก็ยังติดบามั่นเนาะ
ครับ
ติดบามั่นเดี๋ยวพาชมดูลูก งัวนะครับ
แม่จับไป เมื่อวาน
ก็คือ แล้วการขายลุงขาย เราเลี้ยงไปขายไปหรือว่าไงครับ
ก็เลี้ยงไปขายไปครับ
อ๋อเลี้ยงไปขายไป
ครับ
อ๋อ ถ้าเราไม่ขายนี่ ถือว่าเยอะเนาะปีหนึ่งคลอดลูกมาหลาย
ครับ
นี่ครับ ก็กินฟางเนาะ
ครับ ฟางและหญ้า
แล้ว ช่วงนี้ยังหาหญ้าง่ายไหมครับลุง
หญ้า
ครับ
ก็หามั่งต้องที่อื่นมั่งแล้วก็แปลงปลูกไว้10 กว่าไร่ครับ
แล้วที่ว่าแปลงเราปลูกไว้หน้าแล้งมีผลกระทบไหมมีหญ้าไหมมีน้ำใส่ไหม
น้ำไม่มี
อ๋อน้ำไม่มีถ้าถึงหน้าแล้งก็ต้องปล่อยแห้งไปอะไรไป
ครับ ครับ ครับครับ
อ๋อ แล้วหน้าแล้งส่วนใหญ่ให้กินอะไรครับ
ก็ไล่ทุ่ง
ออกไปไล่ทุ่งเล็มหญ้าตามทุ่งตอข้าวฟางไปอย่างเงี้ยนะ
ครับครับ ทั่วไป ครับ
อืม แล้วมีหญ้าสดให้เสริมให้เขาบ้างไหม
เสริมครับ
เสริม
ครับ ยาอยู่นู่นเดี๋ยวไปดูก็ได้ไปเคาะ
ครับไปเรา ไปเอาหญ้านี่ซื้อหรือไงครับหน้าแล้ง
หน้าแล้งก็ฟางมั่งเสริมเนาะเสริมจะเสริมเป็นฟาง
ครับใช่ นี่ครับ อ๋อเป็นฟางแบบนี้เนาะ
ครับ
เป็นฟางนี่เราซื้อหรือเราอัดก้อนเองครับ
ก็ซื้อส่วนมากก็นี่ผมอัด
อ๋อหญ้าฟางนี่เราซื้อรถอัด
ครับ
มาอัดฟางช่วงที่ฤดูเกี่ยวข้าว
ครับงั้น
หน้าน้ำก็หน้าน้ำนี่คือเขาทำนาเราออกไล่ทุ่งไม่ได้
เขาทำนาครับ
แล้วก็แปลงหญ้าก็ไม่มี
แปลงหญ้า ก็พอปลูกไว้ 10 กว่าไร่
อ๋อมีเฉพาะของตัวเอง10 กว่าไร่
ครับ
ครับก็เลยต้องให้หญ้าเสริมแบบนี้
ครับ
ก็กินหญ้าสดกับฟาง
ครับ
สองอย่าง
ครับ
ก็ถือว่าแล้วปีหนึ่งก็ได้ลูกหลายอยู่เนาะ
ครับ
20 กว่าตัว ครับอันนี้แล้ว สายพันธุ์นะครับแม่เป็นสายพันธุ์ไงเป็นลูกกระทบเกือบหมดเลยป่ะครับ
ก็
หรือเป็นบาร์มัน
มาจากประมาณนะครับ
มาจากบาร์มันเนาะ
ครับ
ครับ แล้วก็เป็นลูกกระทบด้วยลูกผสมเนาะ
ครับครับลูกกระทบ
ครับ ไหนพ่อพันธุ์อยู่นู่นนะลุงเนาะ
อยู่โน่น
ครับลองไปดูพ่อพันธุ์ครับ นี่ครับก็ถือว่าคุณลุงเลี้ยงงัวเยอะอยู่นะครับ ก็เกือบ100ตัวครับ นี่ครับก็เลี้ยงง่ายๆครับ วิถีชาวบ้านนะครับเลี้ยง กันแบบง่ายๆบางครั้งก็ปล่อยไล่ทุ่งช่วงฤดูหลังการเก็บเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ นี่ครับตัวน้อยปูนออกมาตัวหนึ่งนะฮะ นะครับลุงพ่อพันธุ์
นี่
อ๋อนี่ครับ อันนี้บาร์มันนะครับ
ครับ
โอ้นี่ครับบาร์มัน นี่นะครับอ๋อตัวผู้นี่มัดเชือกไว้ด้วยเหรอลุง
ครับล่าม
ล่ามเชือกไว้ด้วย มี2ตัวเนาะ
สองตัวอยู่นู่นตัวเขาคอกนึง
ครับ ขี้งัวครับต่อวันเยอะไหมลุง
ก็20ก็ลูกแล้วครับ
ที่เก็บได้นะ
ครับ
แสดงว่าขี้งัวก็ถือว่าขายดีเนาะ
ขายดี
ขี้งัวขายดี
ครับ
ครับน่าจะเป็นแหล่งใหญ่เลยเนาะ
ครับ
เพราะว่า กลุ่มนี้พูดถึงครับลุงทั้งกลุ่มทั้งหมดเนี่ย ตรงที่เลี้ยงอยู่โซนนี้ครับ มีหลายร้อยตัวเนาะ เนี่ยครับรวมนู่นด้วยเนาะ เนี่ยครับจะเห็นนะครับเนี่ย ครับ โอ้เกือบ400-500ตัวเนาะ นี่ครับ
ได้แล้วประมาณ500เนาะ
500ตัว
ครับ ประมาณแหละ
ครับครับ
ควายมั่งควายตอนนี้ก็มี
อ๋อควายก็ยังพอมีอยู่เนาะ
ครับครับ
ครับ ก็ถือว่าสี ส้มนะครับเนาะก็
สีแดงครับ
อายุพ่อครับ ประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ยอายุรุ่นนี้
5 ขวบได้มั้ย5ได้เนาะ ประมาณ5วะ
อ๋อประมาณ4-5 ขวบเนาะ
ครับครับ
ครับนี่ครับ4-5 ขวบ คือพ่อ2ตัวนี่คือแม่50-60ตัวคุมอยู่ ผสมแค่2พ่อนี่แหละ
ครับ
ใช่ไหมฮะผสม2พ่อ
อันที่จริงอะพอเดียวก็พออยู่นะ
อ๋อ
แต่ว่าอันนี้เราซื้อมาจาก เอามาก็เขาอยู่คอกเดียวกันก็เลยเอามาส่องเลย
ครับ
ประเดิมเขาไม่ทำไมกันหรอกที่นี่โตเข้าอะไรเข้าเขาก็สู้กัน
โต อ๋อก็เลยต้องแยก
แยก
อ๋อแยกอีกตัวหนึ่งไปอยู่ฝั่งนู้น
โน่น
อ๋อ อันนี้ก็อันนี้คือทั้งหมดละใช่ไหมครับทั้งหมดของลุง
ยังอยู่โน่นไหม
อยู่อ๋อแยกอยู่นู่นอีก
สีตัว ครับ
อ๋ออยู่นู่นมีอีก 3-4 ตัวนะครับ
พอตัว ครับ
นี่ครับ ก็เป็นควาเป็นงัวลูกกระทบบ้างเนาะลุงเนาะ
ครับ
ครับลูกผสมบ้างแล้วก็บาร์มันบ้าง เล่ได้เลี้ยงไหมครับลูกเล่
ไม่ได้เลี้ยงครับ
ไม่ได้เลี้ยงเนาะ
ครับ
ครับ ปีหนึ่งขายออกไปเยอะไหมครับที่ขายออกขายงัวออกไป ปีหนึ่งต่อปีครับ
ก็ บางปีก็เกือบ20แล้วเนาะบางปีก็ได้ 20ปีนี้ก็เป็น10ตัวแล้ว
อ๋อ
ปีนี้นะตอนนี้
ครับ ตอนนี้ก็10ตัวมั่ง20ตัวมั่งที่ขายไปแล้วก็ลูกชุดใหม่ก็เข้ามาแทนเนาะ
ครับ ขาดการครับ เข้ามาแทน
อ๋อ
เขาเข้ามาแทนอยู่งั้น
ครับก็มีก็หญ้าสดบ้างฟางบ้าง
ครับ
ครับก็นี่เป็น พ่ออีกหนึ่งตัวเนาะ
ครับ
ครับเป็นพ่ออีกหนึ่งตัวที่เป็นบามันนะครับ บามันแต่แม่เป็นลูกกระทบนะครับใช่ไหมลุง
ครับ
แล้วทำไมแยกแม่มาอยู่นี่แค่ 3-4 ตัวครับ
ก็ ที่แย่ๆก็เก่าเนาะที่ว่า
อ๋อที่อายุมาก
อายุมากแล้วจะปล่อยแล้ว
อ๋อครับ
นะอ้วนก็พร้อมที่จะปล่อยนะ
อ๋อเลยเอาแม่เข้ามาขุน
ครับต้องแยกขุน
อ๋อขุนให้อ้วนเนาะลุงเนาะ
ครับขุน ครับครับ
โอ้ยพ่อถือว่าสูงใหญ่เนาะลุงเนาะ
ครับ
โอ้นี่ครับนี่เป็นพ่อพันธุ์คุมฝูงตัวเนาะ ก็ถือว่าสวยครับถือว่าสวย แข้งขาใหญ่เนาะลุงเนาะ
ใหญ่
แข้งขาใหญ่ หน้าใหญ่ดีครับตัวโตเดี๋ยวเราเข้ามาชมด้านนี้นะฮะ นี่ครับ ข้าวโพดบดถือว่ากินดีนะครับ
กิน เราก็มีแกบมีหนึ่งครั้งถ้าเราซื้ออาหารแล้วก็มีปนให้เขามั่งบางทีก็แกบ
นี่ครับ อ๋อ เอาแกบมั่งแล้วก็หัวอาหารปนมั่ง
ครับ
นี่ครับ อ๋ออันนี้คือแม่ใหญ่ที่ปลดแล้วเนาะลุง
ครับครับ
อ๋อเอามาขุนให้อ้วน
ครับ
คืออายุมากแล้วนะครับ
ครับ นั่นเขาก็ได้ทุกตัวแล้วนะลูกนะ
ครับ
เมื่อวานจับลูกตัวนั้นไป
โอ้นี่ครับ
ตัวเมียแล้วก็ยัดตัวผู้แล้วก็ขายไป
ก็ถือว่าโตนะครับใหญ่สูงนะครับ
ครับ
ครับมาดูการให้อาหารนะครับก็อันนี้เป็นหญ้าหมักนะครับก็นี่ครับ
ลูกมันทั้งนั้นแล้ว
เป็นข้าวโพดหมัก อ๋ออันนี้ผสมลำผสมมันใช่ไหมครับ
ผสมมันผสมแกบ
อ๋อ มีลำนะครับก็มันสำปะหลังแล้วก็ เยะข้าวโพดหมักนะครับนี่ครับ นี่ครับ
เราให้กินนี่ตอนก็โต๊ะมั่งอะไรมั่ง
ถือว่ากินดีเนาะ
กินดี
ครับอันนี้พ่อใหญ่โอ้ นี่ครับพ่ออันนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยแล้วก็ต้องโกน
อันนี้ก็เป็นลูกงัวนะครับรุ่นเดียวกันเลย ที่ เข้ามากิน ข้าวโพดหมักนะครับ นี่ครับ
ตายตะวันสามตัว
จับตะวันสามตัว
เมื่อวานจับไปรุ่นไหนครับลุง
ลูกน้อยนี่แหละ
นี่ครับเดี๋ยวลุงจะมา บอกนะครับว่าจับไปรุ่นไหนราคาเท่าไหร่ลองมาฟังดูนะครับ
ใช่ไหมตัวขาว
เมื่อวานจับไปตัวเท่าไหร่ลุง
20,000
สอง
21,000
ครับ
รุ่นไหนครับลอง
ลูกน้อย
ไม่มาใช่ไหมตัวนั้นอ่ะ
21,000นะครับ
ลูกมันเข้าคอกมาแล้ว
มันเข้าคอกไปเลยแล้วเดี๋ยว
นี่ครับ นี่ครับถือว่ากินดีเลยนะครับนี่
กินเดี๋ยวเกี้ยงน้อง
จ้าไปจกรถก็ไม่พอเลยเนาะ
ตะวันสองลูกคนนี้ลูกเดียวตะวันหนักตัว
มีกินแล้วท้องอืดอะไรไหมครับ
ไม่มีหรอก
ไม่มีครับ
อ๋อปกติเนาะ
ครับเราไม่ใช่ให้มากเกิน
อ๋อเราให้พอกินกับสลับกับฟาง
มันสับปะหลังยังมาก
วางก็ยาก
อ๋อมันสำปะหลังแล้วก็เกบเนาะ
ครับครับ
แล้วก็ข้าวโพดหมัก แล้วก็มีหญ้าสดบ้างเนาะ
มี
แต่หลักๆเลยก็เป็นฟางใช่ไหมครับ
ฟาง
วางก็ยากเลยแหละ
นี่ครับ
ตัวไหนไว้ตัวนั้นน่ะ
ส่วนมากยาสดไปอด
อ้าวอ้าว อ้าวอ้าว
นี่ครับโอ้โหลุม นี่ครับถือว่ากินดีนะครับเนี่ย
หน่อยแล้วล่ะ
นี่ครับนี่ดูใกล้ๆนะครับก็ เป็นข้าวโพดหมักครับ แล้วก็แกบปนลำนะครับ แล้วมันสำปะหลังสับนะครับ ที่คุณลุงให้กิน อันนี้จะกินสลับกับ ฟางแล้วก็หญ้าสดนะครับ
วางก็ยาก
แต่หลักๆเลยก็เป็นฟางนะครับเนาะ
วางก็ยาก
ครับฟางหญ้านะครับนี่ก็เป็น โรงเรือนนะครับ ก็ตอนกลางคืนนะครับเอาไว้นอน โรงเรือนขนาดนี้อยู่90ตัวใช่ไหมครับเนี่ย90ตัวโอ้นี่ครับ90ตัวอยู่ได้นะครับนี่
ยังโล่งอยู่
นะครับก็พื้นนี่เป็น เทปูนครับ นี่ครับ
ไม่ยัดหรอก
พื้นเป็นปูนนะครับ90กว่าตัวเกือบ100ตัวครับเข้ามานอนในนี้นะครับ
มา
ยัดกันไหมครับไม่ยัดเนาะ
ไม่ยัดลง
อ๋อโล่งครับ
เพชรสว่างสมาง
นี่ครับก็พอพันนะครับก็พอพันก็ถือว่า กินดีอยู่ครับ นี่ครับ พอพันนี่สูง150กว่านะครับ50บวก นี่ครับ เป็นลูกกระทบเนาะ ครับเป็นลูกกระทบครับ สูง150 60ได้อยู่นะครับถือว่าสูง โอ้160ได้ฮะ นะครับลุงรุ่นไหนครับ ประมาณรุ่นไหน 20,000
รุ่นนี้แล้วว่าเด็ก
อ๋อ
ตัวนี้ละนี่ละ
นี่ครับที่ขายไปเมื่อวานเนาะ
ครับครับ
เนี่ย20,000นะครับ
รุ่นนี้
ครับโอเคครับนะครับ รุ่นนี้เนาะ
ครับ
20,000ถือว่าได้ราคาเนาะตัวแค่นี้เนาะ
ราคาครับได้
โอ้ได้ราคาครับนี่ งัวถือว่าช่วงนี้ราคาแพงอยู่เนาะ
ดีครับ
ถือว่าราคาดีไหมครับดี
ครับดี
โอ้20,000นะครับนี่ฮะ
ครับนั่นแหละนั่น
20,000มาซื้อจากลุงไปเลยเนาะ
ครับ
นี่นะครับ20,000ความสูงก็1.20 เมตรนะครับ
อาจจะ
นี่ครับ ตัวนี้นะครับนี่ครับ21,000ครับ นี่ครับ
นั่นแหละนั่นแหละรุ่นนั้นแหละ
อ๋อนู่นครับ
มากระมังฟางมาย่างลงเรื่องนี่เข้าไปย้ายหน่อย
เดี๋ยวมา
ผ่านไปเลย
นี่นะครับ 21,000ก็ราคาถือว่าดีเนาะลุงเนาะ
ดี
เราถือว่าช่วงนี้ก็ถือว่าอยู่ได้นะครับเนาะ
ครับ
ราคางัวครับ
ขาดี
ครับก็ฝากกดติดตามช่องฟาร์มเกษตรด้วยนะครับสวัสดีครับ